ในยามที่บ้านเมืองและประชาชนต้องต่อสู้กับโรคระบาด กองทัพบก ระดมทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมด ใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับสถานการณ์ เพื่อตรึงและต้านเชื้อ ยืนหยัดดูแลเคียงข้างประชาชน รถทหารต้านโควิด รถทหารยามปกติใช้ในภารกิจป้องกันประเทศ สู่สมรภูมิเชื้อโรค ยืนหยัดดูแลเคียงข้างประชาชน รถ FTS ขนส่งเตียงและที่นอนผู้ป่วย ขนส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ บรรทุกสิ่งของไปช่วยสร้างโรงพยาบาลสนาม รถตู้และรถพยาบาล ช่วยลำเลียงผู้ป่วย รถปิกอัพรับส่งผู้ติดเชื้อโควิด-19 จากบ้านไปโรงพยาบาล รถบัสขนส่ง ช่วยอำนวยความสะดวกในการรับบริการฉีดวัคซีน รถครัวสนามแจกอาหารชุมชน รถพุ่มพวงแจกอาหารถึงบ้าน รถรับซื้อผลผลิตเกษตรกร บริการรถส่งอาหาร Army Delivery